สุวรรณกล่าวสุนทรนะครับท่านประธานพิธีนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับสุขภาพดีทั่วหน้าครับสร้างวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม
ผู้จัดการประชุมและตัวแทนผู้ร่วมประชุมทุกท่าน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน 13 อำเภอ 92 ตำบล 929 หมู่บ้าน เข้าร่วมประชุม และเป็นสักขีพยานการบันทึกข้อตกลง และลงสำคัญหลักคือ 1และปราศจากอบายมุข ในการประชุมเสวนาและลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ วิทยากร ทุกท่านทุกฝ่ายไว้ณโอกาสนี้ด้วย วันนี้ผู้เข้าร่วมประชุมและผู้ร่วมบันทึกข้อตกลงพร้อมกันณที่ประชุมแห่งนี้ แล้วกระผมขอกล่าว
พื้นที่จังหวัดลำปางนะครับ รวมทั้งส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่สำคัญต้องปฏิบัติ
ตระหนักดีอยู่เสมอว่า ถ้าหากว่าบ้านเมืองนี้ บ้านนี้เมืองนี้ถ้าขาด จะไปไม่รอด จะ ไป ทรัพยากร ที่
และรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดีงามรวมถึงการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดดังนั้นเพื่อการจัดการและแก้ปัญหาด้านสังคมจังหวัดลำปางเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเจ้าคณะจังหวัดลำปางการและแก้ปัญหาสังคมจังหวัดลำปางดังนี้ 1. ให้เป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติดอย่างจริงจัง 2. ไม่ทิ้งขยะและบำรุงรักษาสภาพสิ่งแวดล้อม 4. ส่งเสริมและสนับสนุนเป็นต้นไป พระราชจินดานายกเจ้าคณะจังหวัดลำปางนายสุนางสายฝนนาคพายพันธ์วัฒนธรรมจังหวัดลำปางนายพิสิทธิ์โรจน์วรศักดิ์รักษาราชการแทนสรรพสามิตจังหวัดลำปางนายอุ
แรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่เพราะว่าเรื่องไฟไหม้กาเรื่องพายุกาสิ่งต่างๆเป็นต้นนะครับโดยเฉพาะยิ่ง ท่านเห็นว่าพระเจ้ามีสรยุทธ์บางคนนะที่บ่ฮู้เต้าถึงการ นะครับ ถ้าพวกเขารวมตัวกันอย่างนี้นะครับแล้วก็มีความเป็นหนึ่ง เดียวมีความพร้อมใจกัน ถ้าหากจะทำอย่างนี้ผมคิดว่าจังหวัดลำปางเรานี่สามารถจะทำสำเร็จ เพราะกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหมด917หมู่บ้านในจังหวัดลำปางของเราเนี่ย
ก็เน้นกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในพื้นที่เนี่ยถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านไม่เป็นผู้ดำเนินการผมคาดว่า ไม่สำเร็จ ผมได้ประสบกับตัวผมเองในพื้นที่เนี่ยผมทำจนพื้นที่ของตนเองสำเร็จถึงได้มาขยายให้กับพวกผมได้ทำต่อ